อาทิตย์เป็นมหาอุดในเรือนลาภะแน่นอนโดดเด่นเรื่องอะไรครับ เรื่องเงินโชคลาภเรื่อง connection เรื่องเพื่อน เรื่องการเจรจา เรื่องการเดินทาง เรื่องต่างประเทศ ชาวลัคนาราศีเมถุนจะโดดเด่นในเรื่องการเงินไปจนถึงวันที่ สิบห้า พฤษภา สิบสี่ เมษาถึง สิบห้า พฤษภา ดวงมหาอุด นิจจพังคราชาโยคทั้งอาทิตย์ทั้งอังคาร จะทำให้ชาวลัคนาราศีเมถุน เปลี่ยนร้ายกลายเป็นดีในเรื่องการเงิน และมีโอกาสเข้ามา เพราะนั้นเมถุนอย่านิ่งเฉย ช่วงนี้พยายามหาช่องทางทางการเงินอย่างเต็มที่ ผ่าดวงชะตาลัคนาราศีเมถุน ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมถุนครับ เดือนนี้มีดาวย้ายบนท้องฟ้าบนจักรราศีสามดวง และสามดวงที่ย้ายเนี่ย เมถุนไปเกี่ยวโดยตรง แบบ จังๆเนี่ยทั้งสามดวงเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นดาวอังคารหนึ่งเมษาดาวอาทิตย์สิบสี่เมษาดาวพุธวันที่สิบเอ็ดเมษา ส่งผลกระทบต่อชาวเมถุนทั้งหมด มีทั้งเรื่องดีโดดเด่นอันนี้เยอะหน่อย เรื่องควรระวังก็มีแม้ไม่เยอะ แต่ก็ต้องไม่ประมาทต้องรู้ให้ได้ครับมาเราเริ่มกันเลยครับผ่านดวงเดือนเมษายนเมถุน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อันดับแรกเนี่ยหนึ่งเมษาดาวอังคารจะย้ายออกจากการเดินถอยหลังวิกลจริตวิปริตทับราศีเมถุนสักทีหนึ่งนะครับคือต้องบอกงี้เมถุนเนี่ยมีคนเกิดเมถุนทุกคนว่าเยอะไหมทั่วโลกมีเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านคนแน่ๆและคิดว่าเมถุนเหมือนกันเนี่ยดวงเหมือนกันหมดไหมไม่เหมือนที่ผ่านมาดาวอังคารโคจรเดินถอยหลังวิกลจริตผิดปกติทับราศีเมถุนถ้าพื้นดวงเมถุนดีกระทบน้อยอาจจะหงุดหงิดบ้างอาจจะมีปัญหาวุ่นวายบ้างเป้าหมายไม่เป็นไปตามเป้าหมายอ่าดีแต่ดีไม่สุด นะเจ็บป่วยหงุดหงิดความรักมีปัญหา การงานทะเลาะเบาะแว้งติดขัดอะไรก็ตามประสาดวงดาววิกลจริตถอยหลังมาอะไรไม่น่าเจอก็เจออะไรไม่ควรเป็นก็เป็นเรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่นี่หลายเดือนที่ผ่านมาถ้าคนดวงดีก็เจอน้อย หรือแทบไม่เจอคนดวงไม่ดีคือพื้นดวงไม่ดีสำหรับเมถุนก็เจอเยอะหน่อยและยิ่งใครเมถุนดาวอังคารเป็นกาลากินีในปีนี้พอดี หรือปีที่แล้วปีนี้เป็นกาลากินีโอ้โหยิ่งหนักครับหรืออังคารพื้นดวงไปตกอยู่เรือนอริมรณะวินาศหรือดาวอังคารพื้นดวงมาตรฐานต่างๆไม่ดียิ่งหนักใครอังคารเดิมดี ก็ไม่หนักและแถมจะพลิกวิกฤตเป็นโอกาสนี่นะครับเรื่องราวที่ผ่านมาแต่ข้อดีของ ทุกคนที่เกิดเมถุนคืออังคารจะเดินหน้าและพ้นจากการทับลัคนาราศีเมถุนในวันที่หนึ่งเมษายนทุกสิ่งทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นในเดือนเมษายน แต่จะชัดเจนต้องรอดาวอาทิตย์ย้ายปีนี้ดาวอาทิตย์ตก เรือนลาภะ ได้ตำแหน่งมหาอุดในวันที่ สิบสี่ เมษายน ช่วงสงกรานต์ สิบสี่ เมษายน เหมือนกระสุนนัดเดียวได้นกสองตัว อาทิตย์เป็นมหาอุดในเรือนลาภะ แน่นอนโดดเด่นเรื่องอะไรครับ เรื่องเงินโชคลาภ เรื่อง connection เรื่องเพื่อน เรื่องการเจรจา เรื่องการเดินทาง เรื่องต่างประเทศ อันนี้เป็นธรรมชาติอยู่แล้ว ของทางโหราศาสตร์ แต่ใครมีความรู้ เชิงสูงในทางโหราศาสตร์หน่อย จะรู้ว่าปีนี้เมื่อดาวอาทิตย์ได้มหาอุดอยู่ในตำแหน่งโยกหลังลัคนาราศีเมถุนในเรือนลาภะแล้ว ยังมีตำแหน่งพิเศษอีก เนื่องจากดาวอังคารโคจร เข้าสู่เรือนกระดุมพระคือเรือนการเงินพอดี แล้วดาวอาทิตย์ที่เข้าเรือนลาภะนั้นเป็นเรือนของอังคาร อังคารเข้าเรือนการเงินของเมถุนปกติไม่ดีนะครับ ต้องบอกก่อน หนึ่งเมษาไปเนี่ยปกติดาวอังคารเข้าเรือนการเงินเมถุนเนี่ยเป็นนิดนิดแปลว่าตกต่ำแปลว่าจะมีปัญหาเรื่องเงิน ตั้งแต่หนึ่งเมษาเป็นต้นไป และยาวไปเลย เกือบสามเดือน แต่บังเอิญมีตัวช่วย สิบสี่ เมษาดาวอาทิตย์เข้าเรือนพระอังคารเป็นเรือนลาภะพอดี อาทิตย์เข้าบ้านพระอังคารเป็นมหาอุดจึงได้เกณฑ์ทางโหราศาสตร์ไทยและโหราศาสตร์ภารตะที่เรียกว่านิจจพังคะราชาโยค นิจจพังคะราชาโชคก็ได้ โยกก็ได้โชคก็ได้ มันมีกฎเกณฑ์เยอะแยะเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ ในทางโหราศาสตร์ลูกศิษย์ผมจะรู้ดี แต่หนึ่งในกฎเกณฑ์นั้น เกิดขึ้นแล้วอังคารเป็นนิจอาทิตย์เป็นอุดและเข้าบ้านอังคาร จึงทำให้อังคารคืนความ จากนิจกลายเป็นนิจจพังคะราชาโยค เพราะนั้นแปลว่าตั้งแต่ สิบสี่ เมษายนเป็นต้นไป โดยสรุปชาวลัคนาราศีเมถุนจะโดดเด่นในเรื่องการเงินไปจนถึงวันที่ สิบห้า พฤษภา สิบสี่ เมษายนถึง สิบห้า พฤษภา ดวงมหาอุด นิจจพังคะราชาโยคทั้งอาทิตย์ทั้งอังคาร จะทำให้ชาวลัคนาราศีเมถุน เปลี่ยนร้ายกลายเป็นดีในเรื่องการเงิน และมีโอกาสเข้ามา เพราะนั้นเมถุนอย่านิ่งเฉย ช่วงนี้พยายามหาช่องทางทางการเงินอย่างเต็มที่ อย่าปิดกั้นตัวเอง อย่าคิดว่าทำไม่ได้ อย่าคิดว่าเป็นไปไม่ได้ เพราะเป็นดวงพิเศษ และที่สำคัญทุกๆปัญหาทุกๆวิกฤต ทุกๆจุดอ่อนของชาวเมถุนในช่วงนี้ จะสร้างเงินสร้างความสำเร็จเปลี่ยนร้ายกลายเป็นดี เปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสได้อย่างดีที่สุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสเปลี่ยนร้ายเป็นดีได้ดีที่สุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยเฉพาะเรื่องของการเงิน อ่า นี่คือบอกแล้วนะ แต่ดวงมันจะแรงๆหน่อยนะ จะเจอเรื่องแรงๆ เรื่องท้าทาย เรื่องทะเลาะเบาะแว้งบ้าง อ่า เพราะอาทิตย์อังคารเป็นดาวคู่ศัตรู อาจจะเกิดเรื่องราวต่างๆ เกิดขึ้นได้ แต่จิตใจท่านเข้มแข็งและต่อสู้ มีความเป็นนักสู้นักรบ มีศรัทธาในตนเอง ศรัทธาต่อเป้าหมาย ความมั่นใจในตนเอง เต็มที่เถอะ สุดท้าย จะทำได้และสำเร็จเอง นี่คืออาทิตย์กลางคารย้าย แต่ช่วงที่ต้องระวังคือหนึ่งเมษาช่วงที่ต้องระวังการเงินนะหนึ่งเมษาถึงสิบสี่เมษาเนี่ยอย่าทำอะไรเสี่ยงๆอย่าให้ใครยืมเงินอย่าลงทุนอย่าทำอะไรบ้าๆบอๆในช่วงนี้ขอให้ไปตัดสินใจไปเต็มที่ในช่วงวันที่สิบห้าเมษาเป็นต้นไปในเรื่องการเงินเน้นย้ำนะครับอ่ะทีนี้เรื่องการงานอาทิตย์กลางคารย้ายบอกไปแล้วนะครับ เรื่องการงานมันจะไปเกี่ยวกับดาวพุธย้ายคือเรื่องการงานเนี่ยของชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ยมันมีเกณฑ์โดดเด่นมากๆวันที่ยี่สิบแปดมกราคมต้นปีจนถึงวันที่สามมิถุนายน สองสาม มิถุนายนเพราะอะไรเพราะดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะวินาศโคจรไปเป็นมหาอุดในเรือนกัมมะแถมได้ตำแหน่งอนุเกษตรสลับเรือนกับดาวพฤหัสอีกทั้งในวันที่สิบเอ็ดเมษายนดาวพุธจะโคจรมาร่วมกับดาวศุกร์เป็นดาวคู่ธาตุน้ำอยู่ในราศีธาตุน้ำเรือนกัมมะคือราศีมีนเป็นดวงคู่อสีติธาตุนี่ทั้งนิจจพังคราชาโยกในเรื่องการเงินคู่อสีติธาตุ ในเรื่องการงานและได้อนุเกษตรสลับเรือนได้ความเป็นมหาอุดแปลว่าชาวลัคนาราศีเมถุนครับตั้งแต่ช่วงยี่สิบแปดมกราจนถึงช่วงวันที่สามมิถุนายนเรื่องการงานถ้ามีการสลับสับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัดสินใจโยกย้ายเปลี่ยนแปลง เริ่มใหม่ ทำใหม่สร้างระบบใหม่หรือย้ายงานเลยย้ายธุรกิจเพิ่มธุรกิจอะไรต่างๆเลยมันมีเกณฑ์ที่ดีมีเกณฑ์สลับสับเปลี่ยนแล้วเกิดความประสบความสำเร็จได้เกิดการ ขยาย เกิดโอกาสที่ดีแต่ในเดือนนี้จริงๆตั้งแต่เดือนมีนาคม เมษายนเป็นต้นไปเรื่องการงานจะเหนื่อยหน่อยจะวุ่นวายจะมีหลายเรื่องเข้ามาเยอะเราจะไปโฟกัสเรื่องการงานคนทำมาหากินคนทำงานนะไม่เกี่ยวกับคนเกษียณแล้วคนไม่มีงานไม่ทำงานนะอันนี้พูดถึงราศีเมถุนที่ เป็นคนทำงานน่ะเข้าใจไหมครับคนที่รวยแล้วไม่ต้องทำงานแล้วก็ปล่อยไปหรือคนที่ไม่ฉันไม่หางานฉันจะนอนเฉยๆอันนั้นก็ไม่เกี่ยวข้องไป แต่สำหรับคนทำงานเนี่ยเรื่องราวมันจะเข้ามาเยอะต้องเล่นแร่แปรธาตุสลับสับเปลี่ยนให้ดี และภายในปลายมกรายี่สิบแปดมกราจนถึงสามมิถุนาต้องสร้างปรากฏการณ์ สร้างการเปลี่ยนแปลงต้องทำอะไรให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลง ถ้ามันเฉยๆนิ่งๆไม่ดีมันจะดีต่อเมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลง บางคนบอกว่าเปลี่ยนแปลงโดยไม่ต้องย้ายงานได้ไหมเปลี่ยนแปลงโดยไม่ต้องทำธุรกิจเพิ่มได้ไหมได้เปลี่ยนแปลงในองค์กรครับท่านสมมุตินะสมมุติว่าท่านเป็นผู้จัดการหรือเป็นเจ้าของธุรกิจหรือเป็นใครก็ได้สมมุติว่าท่านเป็นเจ้าของธุรกิจเปลี่ยนแปลงในองค์กรของท่าน นะครับเรารู้อยู่แล้วนี่อะไรมันร้ายตัดออกไปนะครับอะไรเป็นจุดอ่อน หาตัดออกไปวัวหายล้อมคอกก็ยังดีไปทำตรงนั้นอะไรเป็นจุดเด่นขยายจุดเด่นอะไรที่อยากจะทำและยังไม่ได้ทำและคิดว่ามันจะช่วยเสริมองค์กรได้ทำระบบอะไรที่ควรใช้เอาเข้ามาใช้ระบบอะไรควรเลิกใช้เลิกใช้ซะนี่เจ้าขององค์กรหรือถ้าเราเป็น manager เป็น director เป็นอะไรต่างๆก็ปรับข้างล่างเราปรับตัวเราปรับข้างล่างเราปรับความสะอาดปรับที่ปรับทางด้วยปรับระบบงานด้วยนี่ก็ไม่ต้องเปลี่ยนงานก็เกิดการเปลี่ยนแปลงได้และเดี๋ยวมันจะมีการขับถ่ายเปลี่ยนถ่ายเองคนที่ใช่ก็ยังอยู่กับเราคนที่ไม่ใช่ก็จะออกไปคนใหม่ที่ใช่ก็จะเข้ามาเนี่ยจะทำให้เมถุนโดดเด่นในเรื่องการงานอย่างมากทีนี้ครับดาวพุธเนี่ยสำคัญเป็นตัวแปรสำคัญในวันที่สิบเอ็ดเมษายนเนี่ยเขาย้ายจากเรือนสุภะนะพุธกับเสาอยู่ในเรือนสุภะเป็นคู่สมพลดีอย่างไรไปดูที่พุธย้ายนะครับ อี พี พุธย้ายนะแต่พุธย้ายเป็นเทวีโชค สิบหก มีนาถึง สิบเอ็ด เมษายนไปดูนะครับในทุกแพลตฟอร์มแต่ดาวพุธเมื่อย้ายเข้าเรือนกรรมะเรือนการงานตรงนี้นะครับมันส่งผลดีอย่างสุด แล้วก็มีข้อควรระวังพุธย้ายเข้ามาร่วมสุขเป็นคู่อสีติธาตุธาตุน้ำนะเรื่องการงานมีโอกาสปรับเปลี่ยนเจริญรุ่งเรืองที่พูดไปแล้วแต่เรื่องควรระวังพุธเจอราหูคือคู่ศัตรูศัตรูในเรื่องการงานศัตรูจากคำพูดศัตรูจากการโพสต์โซเชียลมีเดียทำโซเชียลมีเดียการสื่อสารศัตรู หรือมีปัญหากับคนรักในเรื่องงานไม่เข้าใจกันมีปัญหากับญาติมิตรพี่น้องพ่อแม่ลูกหลานบุตรบริวารเรื่องงานไม่เข้าใจกันอันนี้ต้องระมัดระวังนะการโดนคดโกงการโดนกลั่นแกล้งในเรื่องการงานต้องระวังอันนี้ต้องระวังนอกจากเรื่องการเงินในวันที่หนึ่งถึงสิบสี่เมษายนที่ต้องระวังหลังสิบสี่เมษายนดียาวเลยเรื่องการเงินถูกไหมครับแล้วก็เรื่องการงานเนี่ยคือดีไหมดีนะแต่หลังสิบเอ็ดเมษายนเนี่ยต้องระมัดระวังเรื่องที่ผมได้พูดไปแล้วนั่นเองนะครับอาทีนี้เรื่องความรักความรักสำหรับชาวเมถุนเนี่ยดาวพฤหัสยังตกเรือนวินาศอยู่คือตั้งแต่เมษาปีหกห้า จนถึงพฤษภาปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในช่วงกลางเดือนพฤษภาเนี่ย ยังไว้ใจไม่ได้นะครับในเรื่องความรักมีโอกาสเปลี่ยนแปลงไหมเปลี่ยนแฟนเลิกลาอะไรไหมมีนะครับมีไปจนถึงเดือนมิถุนายนเลยเพราะนั้นเรื่องความรักจะดีเมื่อไหร่ถ้าตอบอย่างนี้เลยนะทั้งเรื่องเล็กเรื่องน้อยเรื่องใหญ่จะแต่งงานเมื่อไหร่อย่าแต่งงานช่วงนี้ให้แต่งงานหลังจากดาวพฤหัสย้ายแล้วให้มั่นหมายหลังดาวพฤหัสย้ายแล้วให้คุยเรื่องสำคัญสำคัญกับคู่รักคนรักแฟนหลังดาวพฤหัสย้ายแล้วคือวันที่สิบสามพฤษภาเป็นต้นไปนะสิบสามพฤษภาอย่าเพิ่งคุยนะดาวย้ายสิบสี่พฤษภาเป็นต้นไปเรื่องความรักถึงจะมีเกณฑ์ดีแบบจริงจริงจังๆเพราะดาวพฤหัสโคจรออกจากเรือนวินาศในรอบหนึ่งปีแล้วนั่นเองนะครับนี่ก็คือเรื่องความรักที่ยังคงต้องไม่ประมาทอยู่ทำบุญอะไรดีเดือนนี้นะ ทำบุญบริจาคข้าวของมีค่าข้าวสารอาหาร บริจาคทรัพย์เพื่อช่วยเหลือคนที่ยากไร้ หรือเข้าพระพุทธศาสนาอะไรก็ได้นะครับ ควรทำแล้วก็ถ้าอยากเสริมเรื่องงานให้ไปทำบุญเรื่องน้ำเพราะดาวคู่อสีติธาตุธาตุน้ำเนี่ยอยู่ในเรือนการงาน ไปทำบุญเรื่องน้ำไปทำบุญปล่อยปลา นะครับ ปล่อยปลาให้มากกว่าอายุเรา ทำบุญเรื่องน้ำกินน้ำดื่มน้ำใช้ แบบนี้จะเสริมเรื่องงานนะครับ ถ้าเสริมเรื่องเงินไปทำบุญเรื่องการไถ่ชีวิตหนึ่ง สอง ไถ่ชีวิตบริจาคเลือดนะครับหนึ่งนะสองไปทำบุญเรื่องอะไรครับ เรื่องของคนตาบอด ถวายเทียนแสงสว่าง สามไปทำบุญเรื่องอะไรครับ เรื่องของมีคมหรือเหล็ก ถวายจอบถวายเสียมถวายเข็มได้ เหล็กสร้างวัดสร้างโรงเรียนอะไรพวกนี้ นี่คือการทำบุญในเดือนนี้เพื่อเสริมดวงเรื่องการเงินและการงานนั่นเองครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ครับ ถือว่าเกิดปรากฏการณ์การโคจรโยกย้ายของดวงดาวใหญ่ครั้งสำคัญในรอบกว่าร้อยปีครับ เพราะดาวมหาเทพหรือดาวตีเทพทั้งสามดวงที่มีอิทธิพลต่อดวงชะตาของมนุษยชาติทั้ง สิบสอง ลัคนาราศีได้แก่พระราหู พระพฤหัสเทวา พระเสาร์เทวา จะโคจรโยกย้ายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีการโคจรวิกลจริตเดินหน้าเร็วถอยหลังเร็ว รวมกันแล้วถึง หก ครั้งเป็นประวัติการณ์ในรอบกว่าร้อยปี อีกทั้งในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นเดือนที่มีความสำคัญทางดาราศาสตร์และโหราศาสตร์มากที่สุดในรอบเกือบร้อยปี เพราะ ดาวทั้งสามดวงครับจะโคจรย้ายพร้อมกันในเดือนนี้ครับ และช่วงเวลาในการที่ดวงดาวย้ายนี้ห่างกันประมาณเพียงหนึ่งสัปดาห์เท่านั้นครับ เริ่มจาก ห้า พฤษภาคม พระราหูย้ายจากราศีมีนเข้าสู่ราศีกุม สิบสาม พฤษภาคม พระพฤหัสเทวาโคจรย้ายจากราศีพฤษภเข้าสู่ราศีเมถุน วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม ดาวเสาร์จะย้ายจากราศีกุมเข้าสู่ราศีมีน นี่คือปรากฏการณ์สำคัญที่มีผลต่อดวงชะตาของมนุษยชาติทุกผู้ทุกนามในโลกใบนี้ ทั้ง สิบสอง ราศีในประเทศชาติทุกประเทศชาติครับ ผมอาจารย์ซัน มหาทศดารา จึงได้จัดการทำบุญใหญ่ รับดาวทั้งสามดวงย้ายตามวันที่กำหนดครบทั้งสามวัน ผมจะจัดครบทั้งสามวันนะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ ห้า พฤษภา สิบสาม พฤษภา สิบเก้า พฤษภา กัลยาณมิตร ครอบครัวอาจารย์ซันชมรมท้าววิรูปักโขนาคราชท่านใด ลูกศิษย์ลูกหาแฟนคลับทุกท่านทุกคน นี่คืองานบุญใหญ่ที่สุดในปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด ของผม และแน่นอนครับผมไม่เคยจัดงานที่ยิ่งใหญ่แบบนี้มาก่อน ทั้งสามวันเรามีนัดพบกันที่วัดทรัพย์สโมสรนิกรเกษม ผมจะจัด พระสงฆ์นะครับสิบสองรูปในวันที่พระราหูย้ายมาเจริญมหาพุทธมนต์บทรัตนสูตรบทธรรมจักรเจริญพุทธมนต์เทพนพเคราะห์เปิดดวงรวมถึงดาวพฤหัสย้ายพระสงฆ์สิบเก้ารูปเจริญพระพุทธมนต์เสาร์ย้ายพระสงฆ์สิบรูปเจริญมหาพระพุทธมนต์เช่นเดียวกันครบทั้งสามพิธีเพื่อเสริมดวงชะตาให้กับกัลยาณมิตรครอบครัวชมรมท้าววิรูปักโขนาคราชอีกทั้งจะมีการทำบุญถวายพระพุทธรูปปางป่าเรไรพระพุทธรูปปางสมาธิและพระพุทธรูปปางนาคปกอันเป็นสัญลักษณ์ตัวแทนของเทพพระราหูเทวาเทพพระพฤหัสเทวาเทพพระเสาร์เทวาในสามวันนี้ถือเป็นสามวันที่พลาดไม่ได้ครับพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์จะมีการขึงสายสิญจน์ตะข่ายเพชรล้อมรอบมณฑลพิธีด้วยสายสิญจน์หนาหนึ่งร้อยแปดเส้นตามตำราโบราณพุทธคุณห้าสิบหกธรรมคุณสามสิบแปดสังฆคุณสิบสี่พระอาทิตย์หกพระจันทร์สิบห้าพระอังคารแปดพระพุธสิบเจ็ดพระพฤหัสสิบเก้าพระศุกร์ยี่สิบเอ็ดพระเสาร์สิบพระราหูสิบสองรวมกันเป็นหนึ่งร้อยแปดโยงลงสู่ศีรษะของทุกท่านติดด้วยยันก่อเพชรและยันเทพนพเคราะห์พระราหูเทวาพระพฤหัสเทวาพระเสาร์เทวาตามกาลเวลาตามงานมงคลนะครับเวลาที่เริ่มงานมงคลตั้งแต่วันที่ห้าพฤษภาคมสิบสามพฤษภาคมสิบเก้าพฤษภาคมทั้งสามวันนี้เริ่มนะครับพิธีตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาเป็นต้นไปนะครับขอให้ทุกท่านทุกคนพร้อมกันนะครับพร้อมกันที่วัดทรัพย์สโมสรนิกรเกษมใครอยากจะเข้าร่วมพิธีนะครับนอกจากพิธีสงฆ์นำแล้วนะครับเราจะมีการทำบุญเจริญมหาพระพุทธมนต์จะมีพิธีการบวงสรวงต่อพิธีการบวงสรวงนี้จะเป็นการบวงสรวงอัญเชิญเทพนพเคราะห์ทวยเทพพรหมเทวดาทั่วทั้งจักรวาลบวงสรวงท้าวมหาราชทั้งสี่จะมีเทียนเทพนพเคราะห์ผูกด้วยดวงชะตาของเจ้าชะตาในวันที่พระราหูย้ายเป็นเทียนเทพพระราหูวันที่พระพฤหัสย้ายเป็นเทียนเทพพระพฤหัสวันที่พระเสาร์ย้ายเป็นเทียนเทพพระเสาร์ผูกด้วยดวงชะตาจากวันเดือนปีเกิดตามตำราโบราณโหราศาสตร์ไทยนะอีกทั้งจะมีพิธีการลอยเคราะห์จากการตัดผมตัดเล็บรูปถ่ายเศษเสื้อผ้าเพื่อปลดเปลื้องพันธนาการเบื่อตายแล้วเกิดใหม่จะมีการบวงสรวงเปิดดวงชะตานะในครั้งนี้เพื่อเสริมดวงชะตาเพื่อส่งเสริมให้ทั้งสิบสองลัคนาราศีไม่ว่าท่านจะเกิดราศีเมษพฤษภเมถุนกรกฎสิงห์กันตุลพิจิกธนูมังกรกุมมีนก็ตามเกิดความเจริญรุ่งเรืองเกิดความสำเร็จหลุดพ้นจากทุกขโศกทุกขโรคทุกขภัยสัพพะเคราะห์สัพพะโศกสัพพะโรคสัพพะภัยทั้งปวงนี่คืออีเวนต์ใหญ่ที่สุดงานใหญ่ที่สุดในปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบแปด ผมอาจารย์ซันมหาทศดาราขอเรียนเชิญกัลยาณมิตรทุกผู้ทุกนามทุกท่านทุกคน ทั้งที่อยู่ในประเทศอยู่ต่างประเทศ ทั้งที่เดินทางมาด้วยตนเองได้ ทั้งที่จะฝากดวงชะตาเข้ามา มาร่วมงานบุญ มาร่วมงานบวงสรวงในครั้งนี้นะครับ รายได้หลังหักค่าใช้จ่ายนำไปร่วมนะครับทำบุญสร้างพระประธาน ซึ่งเป็นพระจักรพรรดิปางนาคปกที่วัดธรรมบาดาลจังหวัดสระบุรี รวมถึงสร้างพระอุโบสถโบสถ์ที่นั่นด้วยนะครับ อีกทั้งอีกส่วนหนึ่งจะนำไปร่วมสร้างศาลาปฏิบัติธรรมที่อำเภอธาตุพนมกับพระครูศรีพนม ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระธาตุพนม เป็นบุญใหญ่ต่ออายุพระศาสนา ทั้งนั้นเลยนะครับ ใครอยากร่วมพิธีเรียนเชิญนะครับ รีบติดต่อเข้ามา ไลน์แอดของผม แอท ไซน์ เอส ยู เอ็น ห้าเก้า รวมถึงใครที่อยากจะเข้าพิธีแล้วอยากรู้ยังติดข้อสงสัยใดๆ ให้สอบถามเข้ามาครับ ไลน์แอดนี้เบอร์โทรนี้แล้วพบกันในพิธีรับจำนวนจำกัดนะครับ เต็มแล้วปิดรับทันทีครับ แล้วพบกันในงานพิธีครับ